จำไว้ให้ดีนะคะ ชื่อนี้กฎชพันธ์ลุนอุบล สวยมากแม่ดีรู้ยังไม่ขึ้นแป๊บนึง
อืม
แต่สวยมาก
อ่าใช่พูดเลยเอาเลยตัวแม่
ช้ามา
เออ
ก
ได้มุมแล้วสวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะพามาดู เวที misstransthailand สองพันยี่สิบสามนะคะวันนี้เป็นรอบ รอบห้องดำนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปคุยกับสาวๆกันทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะคะไปเลยค่ะ รวมตัวก่อนยามเช้านะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเป็นเซตแรกนะคะที่จะเข้าไปถ่ายกับ ปีโรเน่เนาะเซตออ่าง อำนาจเจริญ ดูเพื่อนค่ะอุตรดิตถ์ ถ่ายปีโรเน่ยามเช้านี่ เล่นใหญ่เอา เออ เออ เอออ่ะ อ่ามีใครมากกว่านี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเซตที่ก็จะเข้าห้องดำก่อนนะคะเซตกอไก่ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อ่าเพื่อนๆที่รอเข้าห้องดำก่อนดีกว่า
อ๋อตื่นเต้นแทน คุณชามสวัสดีค่ะ
กรุงเทพมหานครคนแรกกำลัง
ขอสามคำสำหรับวันนี้
ต้องสู้ค่ะ
เออคนต่อไปน้องสาว
สวยมั่นใจไม่กลัวเพีย
เออ
มหาอุดค่ะ
เออกาญจนบุรีชื่ออะไรคะ
เอิญค่ะ
น้องเอิญ
สู้สุดใจค่ะ
เออกาฬสินธุ์ค่ะกาฬสินธุ์มาคนต่อไป
สวัสดีจ้ากำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชร มาขอสามคำวันนี้
สวยเชิดไม่กลัวค่ะ
เอ อคนสุดท้ายเซ็ตก็ไก่
ขอนแก่นค่ะ เอาไม่ใช่ขอไก่เหรอขอไข่แล้ว
ไม่มาดูไปถึงขอไข่แล้ว
โอเค
เซตแรกคนสุดท้าย
ขอนแก่นค่ะเอสริกานาทองประทีปค่ะ
เออ สามคำสำหรับวันนี้
สวยเชิด จริง
เออ เลิศมากทุกคนแต่ละคน เดี๋ยวให้เพื่อนไปเข้าข้างในก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายของฟิโรเน่ก่อนนะคะ พี่นัทนะคะนิสามณีมาแจก challenge เรา
ที่สุดก็จะมีเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆแล้วก็ผ่านฟิโรเน่พลาสฟรีนะแต่ว่า
สรุปก็คือมีแค่คนละสามสิบวิเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงถ้าพี่นัทแนะนำนะคะครั้งเดียวเนาะ product เนี่ยมันจะมีน้องซิมขอ product หน่อยลูก product มันจะมีตรงนี้ที่เป็นฟลอยแนะนำว่าเราถ่าย product นะคะต้องกดลงเพราะถ้าเราอยู่ตรงเนี่ย มันจะหายนะคะแล้วก็สามสิบวิลองคิดดูว่า pose แบบไหนที่จะเป็นรูปที่มันจึ้งที่สุดสวยที่สุดแล้วก็อย่าลืมว่านะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากเอาอ่างก่อนโอเคคนละสามสิบวิไปค่ะเอาอ่างมา
ถ่ายไปแล้วพี่สาวของเรา สวยมาก
จึ้งมากมาลูกสาวมาอยู่ตรงพื้นค่ะศูนย์สี่เนาะพี่เบล โอเค เนี่ยค่ะมา
สามสิบวิ
สวยมากแม่เอาดีๆลูกยังไม่ขึ้นแป๊บนึง
อืม
จะสวยมาก
ระวัง product นะคะ
ได้ แม่เอียงข้างนิดนึงหน้าเรียวเลย
เสร็จแล้วค่ะ
สอเสือขอสามคนลูกมา
นี่นะคะเราสองคนถ่ายเป็นคนแรก
เอาเป็น
ถูกต้องสองคนแรก
คนที่สองถามว่ารูปอยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่รู้
สมุทรสงคราม
ไม่อยู่ นี่จ้าพี่สาวมิกาของเรา
สวัสดีค่ะอัน
อ่า
อัน อำนาจเจร
ใช่
ิญ เราจริงๆเราเจอกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีสอง
อันนี้ สองปีที่แล้วสองปีที่แล้วเวทีเดิม
สองปี ได้อยู่เซตเดียวกันด้วยเนาะ
ถูกต้องเซตเดียวกันอยู่ใกล้กันตลอด
น้องก็น่ารักน้องน่ารักเหมือนเดิมเลย เอาวันนี้แรงแรงอ่ะ คุณตำรวจคะคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะวีวอ
ถ้าเห็นชุดของสุพรรณบุรีขาดนะคะไม่ต้องสงสัย
ไม่ต้องสืบอยู่แถวนี้แหละ
เท่านี้ก็ เหมือนภาคที่ริวแล้วนะ
เท่านี้ก็ขาดแล้วอาโด
เหมือนภาคที่ริวแล้วนะอย่าทำลายฉันเลย
ถ้าใส่ขนาดนี้ไม่ต้องใส่
อ้าว
แตกหลายรอบแล้วค่ะ
อ่ะ มาพี่สาวนครนายกของเรา อุ้ยลพบุรี แรงมากพูดผิด
ลพบุรีค่ะ ฟิโรเน่ระบุเต้
ถูกต้องอ่ะสุดฟิลนี้ก่อน โอ้ my goodness จริงมันมีผลหลุด
ซีนมาก
เราต้องไปหาไล่ซีนเพื่อนแล้วเพราะเราเป็นสองคนแรกเราเราไม่อยู่
ช่องของอำนาจช่องของอำนาจใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ดำเนินรายการ
ถูกต้อง เริ่ม มือสุริต้า เดี๋ยวก่อน มาแหลกว้ายกันซีนเพื่อน <laughs> มีคนซีนเพื่อน จุดเธอจะแรงไปปะ เออ จุดจะแรงไปปะ
ไม่แรงไม่แรง
กีตาร์นะคะ
สวัสดีค่ะมิสอำนาจเจริญ
อ่ะลำโพง
ถ่ายยังถ่ายโยเป็นไง ถ่ายแล้ว เป็นไงบ้าง ก็คือไม่อยู่ คนแรกเลย สามสิบวิ ไปถึงคนไหนแล้วเนี่ย เออค่ะเซตต่อไป โอ้ยเพื่อนๆรอเออเซตนี้
ลำพูต่อไปลำปาง
แล้วฉันแอบเข้ามาเธอ เพื่อนๆเคร่งเครียดเลยค่ะรอเข้าห้องดำ และดิฉันก็ไปซ้อมเต้นมาเสร็จแล้วค่ะและเราอยู่กับ ว่าที่ <laughs> คุณบอสซัม
เป็นหนึ่งเดียวที่ทำ vlog
เอ่อคุณบอสซัมปราจีนบุรี
สวัสดีค่ะ เป็นไงวันนี้เนี่ยเล่าสิ
ตอนนี้สนุกมาก
เอาฉันเป็นกรรมเอ้นี่เหรอเป็นสัมภาษณ์
ใช่เธอฉันสัมภาษณ์เธอ
บอสซัมปราจีนบุรีนะคะก็ เออ เป็นการประกวดที่หนักหน่วงพอสมควรเธอก็น่าจะรู้
ถูกต้อง
เพราะว่ามันแบบด้วยความที่หลายนางงามหลายคนแล้วมันไม่ใช่แค่หลายคนแล้วแบบไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะทุกคนจริงจังหมดเลยทุกคนแบบมาเต็มที่หมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ ยากที่เราจะทำยังไงให้เราเปล่งประกายออกมา
ใช่ ต้องอ่ะคุณบอสซัมขอสามคำให้กับวันนี้หน่อย
สามคำให้กับวันนี้
ใช่
พร้อม ทุ่มเท เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ
เลิศบอสซัมปราจีนบุรีค่ะฉันวกกลับมาที่หน้าห้องดำแล้วนะคะและตอนนี้เราก็อยู่กับ น้องสาว
สวัสดีค่ะโยเกิร์ตนะคะปณิสลาแก้วเข้มนะคะมิสทานครสวรรค์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
อ๋อวันนี้รอเข้าห้องดำนะคะตอนนี้รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากใช่ อันนี้พี่พี่ใครอะคะยังใช่ไหม
ยัง
เออคนสุดท้าย
ขอสามคำให้ตัวเองหน่อยวันนี้
ทำเต็มที่
เออ สวัสดีค่ะ น้ำตัวก่อน
สวัสดีค่ะคลีค่ะ
กระตุกกระตากละ
ทิพย์อาภาจันทร์พลอยค่ะมิสทานนครศรีธรรมราชค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างค่ะวันนี้
ซอยค่ะเนื้อสัใจ
ซอย สุดๆเลยโอเคขอสามคำให้ตัวเองหน่อย ตื้อเลย
ยังไงดีอ่ะไม่มันมีหลายคำอ่ะแม่
โอเคจัดมาหลายคำก็ได้อ่ะ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอยู่ดีอ่ะ เอาเป็นว่าสวยค่ะ
จบ
เป็นคนสวย
เออนครศรีธรรมราช ต่อไปสองสาว
เราก็ไม่ต้องอ่านคอมเมนต์
อยู่กับนครพนมก่อนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นครปฐม
ก็กลับ
มัธยมมหาลัย
กลับบ้านด้วยกันก็จำไม่ได้แล้ว
ใช่อ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะมันไม่เหรอนะคะรังชิดาเต็มสิริค่ะ
อีกคน
เข้าประกวดสุชาตินครปฐม
สวัสดีค่ะ ลูกพีชค่ะชยาภัยอินทราผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์จังหวัดนครพนมค่ะ
เป็นยังไงบ้างสองสาว
แม่หนูกำลังจะเข้าแล้วหนูตื่นเต้นมาก
ต่อไปใช่ไหม
ใช่
เลิศ
ตื่นเต้นสุด
อ่ะอีกคน
เอมี่ก็ทำเอมี่มันก็ทำคลิปไปเรื่อยเพราะมันเข้าจุด
พี่เลี้ยงตื่นเต้นค่ะ
ใส่ไปเรื่อย
ตื่นเต้นค่ะนิดนึงแต่ว่าก็เตรียมใจเตรียมตัวมาอยู่
โอเคสามคำหน่อย
ๆฝากด้วยนะคะมีทางนครปฐมค่ะ
เอออีกคน
สามคำเหรอคะ
ใช่
ขอมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ได้เลยจัดมา
ถ้าไม่ใช่ที่หนึ่งที่สองก็ไม่มีความหมาย
เออ
สวยมั่นใจ
ไม่กลัว
พีเรีย
พีเรียดนะคะ bye bye สู้ๆค่ะ
ใจ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่านอื่นกันต่อ ก็อยู่กับ
เพชรบุรี
ตัวน้อย
สวัสดีค่ะ ตัวเล็กค่ะดาจีค่ะนะคะ มิสทานเพชรบุรีค่ะ
โอเคคุณตัวเล็กเป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ทีแรกตื่นเช้ามาค่ะก็คิดว่าไม่ตื่นเต้น
เออ
แต่ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้ว
เริ่ม
เพราะว่าแต่ละคนแบบกว่าจะออกมาก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงเนาะไม่รู้ว่ากรรมการจะสัมภาษณ์อะไรเราว่าแค่ไหนก็แอบกังวลนิดนึง
ค่ะโอเคขอสามคำให้กับตัวเองวันนี้หน่อยหรือหนึ่งประโยคก็ได้อ่ะ
สวยจึ้งแซ่บค่ะ
เออตัวเล็กนะคะโอเคค่ะ
ฝาก
คนต่อไป ตอนนี้ และตอนนี้เราก็อยู่กับสามสาวตัวแม่เธอ สวัสดีค่ะสามสาว แนะนำตัวหน่อย
พุทธเดนรนมิสทรานสมุทรปราการ
เออคนต่อไป
ค่ะมิสทรานนราธิวาสค่ะ
อ่าแม่มา
นานิสามณีเอ้ยบรม
จับใจสปอน
จับใจสปอน แต่เจ้าสถานิกาภูมิสิริค่ะมิทานพิจิตรค่ะ
เอ อ อ่าเป็นยังไงกันบ้างวันนี้
ไงบ้างอ่ะพูดเลยให้พูดก่อนเหรอ
อ่าชายพูดเลยเอาเลยตัวแม่
ถามมา
ตัวต่อไป
หิวข้าวมากอยากกินอีกกล่องนึง
เออเบิ้ลไปเลยอ่ะคุณโพส
วันนี้ก็สนุกสนุกดีค่ะได้มาฝึกฝึกเต้นฝึกอะไรพวกนี้
อ่า อ่าให้ขอสามคำให้กับตัวเองหน่อยวันนี้ หรือหนึ่งประโยคกระเทยน่าจะสามคำไม่พออ่ะ
ได้ค่ะ
เออ ไป
สวยมีงูค่ะ
เอออ่ะคุณแม่มา
หน้าหยือมาก
<laughs>
จบสามสาวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจังหวัดต่อไปคุณปาวมาก่อนอันแนะนำตัวหน่อย
อัสสลามุอะลัยกุม
เลิศ
ชื่อพอลีนาชาฟาวีเอคีนะคะมิสทรานพะเยา
เออเป็นยังไงบ้างคุณเปาแบบหนึ่งอ่ะ
ก็วันนี้เป็นชุดจะมีชุดคลุมอีกนิดนึงก็คือ
อ่า
สาวสามจังหวัดมาคว้ามงวันนี้เป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ
เออ เลิศรอรับชมนะคะและเออสปอนรักสปอนหลงสวัสดีค่ะ มีใครบ้างแนะนำตัวหน่อย
ใครก่อน
ทีละแม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แซมมี่นะคะออนปริยามีมงคล มิสทาน
ระยอง ไป
สวัสดีค่ะฟิล์มพิมพ์มงคลเพชรบุรีมิสทรานสุรินทร์ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ สปอยวชิรยาคำพานมิสทรานสระบุรีค่ะ
อีกคนนึง
สวัสดีค่ะแจ็คกี้สาวิตรีพงษ์พลมิสทรานสมุทรสงคราม
อ่าเป็นยังไงกันบ้างวันนี้
ก็ วันนี้เป็นห้องดำแล้วนะคะกับ
ใช่
กับการปรับเปลี่ยน
อ่า
ความคิดแล้วก็แลกเปลี่ยนอะไรใหม่ๆกับระหว่างนางงามกับ ทางผู้ประกวดก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์นะคะแต่ก็ตื่นเต้นแต่ว่าไม่เท่ากับวันที่ที่วันแรกวันนี้รู้สึกว่า
อืม
enjoy กว่าแล้วก็
วันนี้ enjoy รู้สึก
enjoy กว่าเราไม่เครียดเราไม่สบายๆค่ะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ค่ะ
สบายสบายโอเค ถูกต้องเออ
ใช่ค่ะไม่คิดอะไรเลย
อ่าโอเค ฝากทุกคนอ่ะให้ฝาก
ค่ะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สระบุรีด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะและ
สงครามค่ะ
อ่า เลิศบ๊ายบาย อ่ะตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้าห้องทำเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ เราอยู่กับจังหวัด จังหวัดอะไรคะเออและจังหวัด
มหาสารคาม
ราชบุรีค่ะ
ค่ะอีกจังหวัดหนึ่ง
ระนอง
เออเป็นยังไงกันบ้างความรู้สึกตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปต้องเป็นหนูแล้ว
เออ
ไม่เลย
เราล่ะ
พร้อมเจอคณะกรรมการ
เออ
หนูเข้ามาแล้วจะบอกเจ๊จอยอย่าไปคิดมาก
เออ
เล่นกับกรรมการ
ใช่ชวนเล่นเลย
ชวนเล่นนี่เป็นหนูเรียกกรรมการมาอีกโอ้ยเป็นคนพี่หนูปากบางหนูบอกอย่างนี้ กรรมการจอยสุดๆอย่าไปซีเรียสหนูบอกไว้ก่อน
เออ ถูกต้อง
ใช่จอย
อ่ะโอเคให้กำลังใจเป็นขอกำลังใจจากแฟน
ใช่เป็นกำลังใจให้มินนี่ภูมินแก้วพรหมนะคะเมสทานจังหวัดอะไรนะมหาสารคาม
ๆเออ เออ เอาเหอะ เออสรวนหมดละ
ไม่ได้สลวนคุณพี่หนูเติมของมาเออเติมของ
ลืมเออเติมฟิล
เออเดี๋ยว
มินนี่เลือกใครมงคะข้างใน
ราชบุรี
เลิศเลิศ อ่ะราชบุรีแล้วใคร ไม่ห้ามเลือกตัวเอง เราเรื่องใครเรื่องหา
โอ้ยเราชมดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหงามากทุกคนค่ะคือเราคนสุดท้ายอ่ะ แล้วตอน <laughs> ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ โอเคไปดูจังหวัดต่อไปดีกว่ามาละ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเจสซี่เจสลิน นามสกุลจำไม่ได้แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะคิมเบอรี่นะคะ
เออจังหวัด
พิษณุโลก
เป็นยังไงบ้างเข้าไปหรือยัง
เข้าไปแล้ว
อ่ะ
นึกว่าใครเรียก
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าปกติเลยไม่ตื่นตรงตื่นเต้น
เออ
คนข้างหลังสวยมาก
เออ
แย่งซีนเราค่ะ
จริงอ่ะขอกำลังใจฝากเป็นกำลังใจหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้กับคิมด้วยนะคะมิสทรานส์ไทยแลนด์วันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบเก้า
ค่ะ เออขอบคุณค่ะ ซ้อมเต้นกันสดๆเธอขา เพื่อตำแหน่ง center เอาละ เออ เซตสุดท้ายแล้วเธอค่ะขนาดนี้เวลาอยู่ที่สามทุ่มโดยประมาณ สามทุ่มโดยประมาณ เออ เพื่อนเพื่อน เป็นยังไงกันบ้างคะ
จำไว้ให้ดีนะคะ ชื่อนี้กฎชพันธ์ลุนอุบล
เออ
มิทรานอุบลราชธานีคือมิทรานไทยแลนด์
เออ เป็นยังไงกันบ้าง สนุกเนาะ
สนุกแต่ดูตา
เออ สร้าง feel สุดๆ
ใช่ตาแบบไม่ไหวแล้ว จะเข้านะ
แต่งหน้าตั้งแต่เท่าไหร่
เออ
อยากให้บอก
เออแล้วยายอ่างทองอ่ะ จีแต่งเต็มมาตั้งแต่ ตีอะไรนะ ตีสามเธอดูเอ้ย จีแบกหัวอยู่ตั้งแต่ตีสาม
อยู่ยังไม่เคยถอดนะตั้งแต่มาถึงอ่ะ
โอ๊ย
เต็มที่เลย
เรื่องวงวานนะเธอ โอเค อ่ะตั้ง feel เดี๋ยวเราเข้าไปกันเต็มที่นะคะทุกคนซอยซอยค่ะ เออ กรรมการคือเคร่งเครียดสุดๆนะคะ หลังจากโอ้ข้างนอกคือ หมด เออหมดสภาพ กรรมการเคร่งเครียดมากนะคะ บรรยากาศ ตอนที่ถอดขนออกแล้วอะ ทุกคนค่ะเริ่มแล้วค่ะการประชันกันนะคะเพื่อที่จะได้เป็นตำแหน่ง center ค่ะ เริ่มแล้ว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 
The first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me.
เออตัวเต็งสุดๆเออกันสุดฤทธิ์
Give all I have just to feel.
มาแรงเลย
อำนาจเจริญ
เออ
อุบลราชธานี
โอ้โห
เอกมาก เอกสุด
I'm ready.
โอ้โห โอ้โห
เลิศ
ๆอาจารย์รุนแรงมาก
Out now, yeah, they
แล้ว
all the crowds ripping the sound.
โอเค ผ่านแล้วค่ะรอบแรกนะคะดิฉันได้อยู่เซต เอนะคะ เออ เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็คือจะให้ใกล้จะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแกะแจกของสปอนเซอร์คือ ฟีโรเน่นะคะวันนี้ฟีโรเน่ละมุนแน่เสร็จแล้วก็จะ ปล่อยสาวๆกลับบ้านกันนะคะ